ขึ้นมายัง
ยัง
สวรรค์บนดินนะคะ
ตั้งขุดฐาน
เอา
นักขุดฐาน
ตี้ยังลอยเอาถ่านไปข้างล่างเลย
เฮ้ยเดี๋ยวไหน
ลงข้างล่าง
เขาจะตายแล้วนี่เหลือหัวใจหนึ่งดวงครึ่ง
อู้ตายแล้วทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
โอ้ยถ้ากูตกลงไปนี่
อืมน่ากลัว
RIP สตังซี่
ตั้งเหลือหัวใจกี่ดวง
เต็ม
โอ้ไม่เต็มวะขี้โกงอ่ะ
เอา วันนี้เราจะมาดูนะว่าข้างบนมีอะไรบ้างโอ้โหไม่มีอะไร
ใช่ค่ะ อย่าลืมลงมานะเดี๋ยวเขาไปรอ
ไหน <laughs> กูจะลงยังไงดีวะ
ก็ลงทางเดิมไงขุดลงมา
เอิ่ม
เร็วรออยู่
ตีรอรับตังนะ
โอเคเขาจะยืนรอข้างล่าง
เออ
เห็นเขาไหม
ไม่เห็น
ลงมาดิ
เดี๋ยวดีใจเย็นดิอุ้ยอุ้ยน่ากลัวว่ะ
โอ้ยตังจะมืดแล้วลงมาเร็ว
เอ้ย ลงทางไหนแล้ววะ
ตรงทางเดิมเนี่ยทางที่เขายืนเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดิ
ทำอะไรอยู่ฮะ
โอ้โห เรากำลังแบบเราต้องใจนิ่งๆเว้ย
เออคุณเออลงเรื่อยๆโอเค
สรุปเครื่องบนไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรเลยอ่ะมีแต่ทางใช่ไหม
ไม่มีหาเออ อุ๊ ตีเขาเจ็บโอ้ย <laughs> อู้หู เราเจ็บ
ฮามากๆมันฮามากๆ ไม่ตาย บอกว่าหัวใจเหลือครึ่งดวง
เฮ้ยไม่ได้ตั้งใจ
ทำแบบนี้ฆ่าเขาเถอะ ฆ่าแล้ว
เฮ้ย ตั้งลืมตัว
โอ้ยตั้งใจร้ายว่ะทำอย่างนี้ เสียใจว่ะนี่สะเตือนใจเลย
แล้วมาที่เรารอที่เดิม
ทำไมทำแบบนี้วะ
เฮ้ยเขาไม่ได้ตั้งใจเว้ย
ทำไมทำแบบนี้ทั้งที่เขามีหัวใจอยู่ครึ่งดวงตัง
เขาลืมเดี๋ยวดูเลเวลไป
ทำไมตังทำแบบนี้อ่ะ
ได้เลเวลแล้ว
โอ้โหได้เลเวลนี่เอาเลเวลเขาไปหมดเลยเลย ทำไมไม่ถนอมน้ำใจเขาเลยเขาอุตส่าห์ช่วยตังตังเวลาตังตังบาดเจ็บหรืออะไรเขาก็จะช่วยตังเสมอเลยนะ
อ่า เฮ้ย อะ คือ
แม้ว่าตังจะแบบอยู่ยากลำเค็ญลำคันตังจะอดข้าวหิวข้าวอะไรเขาก็ช่วยตังการหาของกินการค้าขนมปังการหาแครอทไปขโมยจาก NPC อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยตังมาเสมอนะเว้ย
ติ อะ ติ ตี
แหละ
มาเร็วๆไอ้เหี้ยมืดแล้วไอ้เหี้ยเร็ว
เขากลับบ้านอยู่ในบ้านเนี่ยเปิดประตูแบบ
ชิบหายแล้ว
รีบกลับมาดิ
ไม่รู้ทางโอ้
เอา
ไม่เป็นไรวันนี้ตังจะพักที่นี่
ไม่ได้ตังเนี่ยเขามารับแล้วฮีโร่มาแล้ว
ไม่เอากลัว
ตังฮีโร่มาแล้วหาเดินมาเร็วนี่เห็นเขายัง
ไม่เห็น
ข้างบนภูเขาบนภูเขา หันหลังดิหันหลังดิหันหลังโถเอ้ย
ไหนอ่ะ เนี่ยมาเอาของ
โถ
เร็ว
ใจร้ายตะเตือนไตไปแล้วกลับกลับ
ๆอุ้ยเร็วเร็ว
เดี๋ยวเอาดาบก่อนโอเคเขาจะพิทักษ์ตังเอง
เฮ้ย
ไม่ต้องกลัวนะ
อุ้ย
ไปเร็วไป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 
โหยตี้แม่ง
เขาฆ่าตัวหนึ่งมันจะมาทั้งอันเลยอะตังแป๊บหนึ่งกลับเร็วกลับกลับ
เหี้ยเหี้ย
เขาฆ่าตัวหนึ่งมันจะมาหมดเลยเชื่อเขาไหม
ตี้อย่างเท่อะ
ตังเร็วตังเร็ว
เฮ้ยรอกูด้วยรอกูด้วย
ตังเร็วตัง
อุ้ยเหี้ยพ่ออุ้ย
เข้ามาเข้ามาเขาเปิดทางแล้วเขาเปิดทางแล้ว อือหือตะเตือนไตแป๊บ อือหือ
ไอ้ตี้ โอ้ยน่ากลับมาเลยน่ากลัว
เออนี่ขนาดเราเล่นแบบไม่ใช่ hardcore นะเว้ย
เฮ้ยหิวอ่ะ
เราต้องติดไฟก่อน
เอาหมู
หิวเหรอ
นะ
นี่เรามีอันนั้นแล้ว
เออ
เนื้อ
อู้ ว้าว
เดี๋ยวเรากินเอง
เฮ้ยติง
นายเอานี่ไปกินนะ
ติงเพิ่งเกิดไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่เราหิวแล้วอะ
เฮ้ยควายละควายละควายละ เอ้ย
อ้ายอิ่มจังเลย อิ่มเอา
เฮ้ยตีไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวตายเหลือครึ่งตัวอยู่แล้ว เราไม่ได้ตั้งใจ
ตัง
เราไม่ได้ตั้งใจ
จริงแล้วว่าหนูร้องเพลงเพลงอะไรวะ ไปแล้ว
เฮ้ยน่ากลัว
งั้นเราไปขุดหาของพังๆนะ
ขุดควายอะไรอ่ะ
เราควรจะสร้างบ้านต้นไม้ได้แล้วนะไม่งั้นโปรเจกต์การสร้างต้นไม้บ้านต้นไม้ของเราก็จะไม่เสร็จสิ้นสักที น่าว่าได้
นั่น
part หน้าแล้วนี่
บ้านต้นไม้ใครเป็นคนคิดวะ
ตังแหละ
อาจจะ
ไม่มีส่วนความคิดเห็นเกี่ยวข้อง
ตี้ช่วยสานฝันให้ตังเป็นจริงด้วย
ได้
เย้ ตี้แบบยังไงวะต้นไม้แบบแกนั่นให้มันแบบที่มันขึ้นเป็น แบบไขว้ยันไขว้ขึ้นไปวนวนขึ้นไปอะ
อื้อหือลำบากกว่าเดิมอีก <laughs> ยังไงวะ ให้มันไขว้กันเหรอ
เหมือนเดินให้หมุนรอบต้นไม้ขึ้นไปเดินวนวนรอบ
อ๋อทำได้ทำได้แต่ต้องตัดต้นไม้เยอะนะเว้ย
No no
แล้วก็เดี๋ยวเรา จะเผาเหล็กกัน เอาถ่านใส่ในเครื่องดิ เครื่องเตาเผาดิ แต่จะเอาเหล็กไปเผาด้วยอยู่ในตู้เอ้ยอยู่ในตู้ในกล่อง ไม่รู้เรื่อง หัดทำอะไรเร็วๆกับเขาบ้างสิ
ตี้ ตี้มีอะไรจะให้
อืม ตั้ง
หืม
กดปิดอู
เขิน
ตั้ง เดี๋ยวจะให้ยื่นให้แล้ว รับนะ เรามีอะไรจะให้เออ
อะ ทำอะไร โอ้ย
โอ๊ยตังไปไหนวะนี่ไงเดี๋ยวเราจะค้าไปนั้นโอ๊ยได้แล้ว ถังน้ำนะ
ตีได้แต่ achievement ว่ะ
ก็ถ้าหัดทำมั่งสิ
ทำไงวะ ทำยังไง
ให้โยนดอกไม้ให้ ตายแล้ว
มันรก
นี่ไงที่ตัดขนแกะ แล้วก็มันจะเป็นที่ตัดไม้ด้วยที่ตัดใบไม้อะ เอาไว้เอาไว้สร้างบ้านต้นไม้ของเรา
อ๋อใช่เฮ้ย จริงด้วย
โอเค แครอทในกล่องอย่าใช้แล้วนะเว้ยเอาไว้ปลูก
อืม
เฮ้ยตังไปหมดเลยนะเว้ย อย่าดิ
ขอกินข้าวนะหิว
ได้ได้
เย่
เราควรจะสร้างบ้านต้นไม้กันได้แล้วนะพรุ่งนี้เช้าเราจะไปสร้างกัน
ได้เลย โอ้โหรกว่ะ
น่ากลัวว่ะ
หน่อ เอ้ย
อะไร
เปล่า
เราควรจะสร้างบ้านต้นไม้ได้แล้วนะ
พูดกี่รอบแล้ว
หลายรอบแล้วเนี่ย
<laughs>
พูดจนจำขึ้นใจแล้วเนี่ย
ผมนี่รู้แล้วครับ
มันควรจะสร้างบ้านต้นไม้แล้วนะ
อุ้ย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 ไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจ เอ้ยเอ้ยเออ
ก่อนอื่นนะเว้ยเขาอยากให้ตังตังนะเว้ย
ทำไมเว้ย ทำไมเว้ย อ้าวเงียบ
อยากให้ตังตังเก็บไม้ให้เยอะที่สุดนะเว้ย
ได้เว้ย
เก็บแล้วไม่พอนะเว้ยห้ามใช้ด้วยนะเว้ย
เอา ได้เว้ย
เพื่อทำบ้านต้นไม้ไงเราจะใช้หินสร้างต้นบ้านต้นไม้ไม่ได้นะเว้ย
แล้วใครมันจะทำแล้ว
ตังเนี่ยเท่า
<laughs> เดี๋ยวตอนเช้าเราจะไปหาไม้ไม้ตี
โอเคแล้วเดี๋ยวเราสร้างกันพรุ่งนี้เช้าเลย
เอาไม้อะไร
โอเคงั้นนอนแป๊บ
เออนอนยังไงวะโอเคเขาก็แบบสำหรับวันนี้ก็ทุย
<laughs> ยัง
ยังเฮ้ย
ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะ
อืม
แต่ก็ยังไม่จบภารกิจ
5 ทุ่ม
ภารกิจของเราคือต้องหาต้นอ่อนของต้นไม้ยักษ์ให้ได้
อ๋อ
ภารกิจวันนี้เราต้องทำให้ได้ตังค์
ต้นอ่อนของต้นไม้ยักษ์
ไม่งั้นจะไม่ไป
ต้นอ่อนมันก็เหมือนกันหมดทุกอันปะวะ
ไม่เหมือนไปดูดิมันจะมีสีขาวสีแดงสีเขียวสีส้มสีเหลืองสีขาวสีแดงสีเขียวสีส้มสีเหลือง
ซ้ำซ้ำ
เอาตอนนั้นเนี่ยดูที่กล่องซ้าย ซ้ายล่าง
อื
เห็นปะ
ม
ต้นอ่อนมันจะสีแตกต่างกันสีต้นที่มันสีเขียวอ่อนๆน่ะมันคือต้นสีขาวเว้ยมันของต้นนี้เนี่ยเห็นไหม นี่ของต้นนี้
อ๋อ
เออ นั่นแหละ
ครัช
flash อ่ะให้ดูเป็นตัวอย่าง
เออ
แล้วนี่มาจากไอ้นี้
แล้วไอเนียน นี้มาจากไอนี้
ฮะ
แล้วก็ไอนี้อะมาจากไอนี่
ไม่ใช่มั้ง
เอ้าแล้วเนี้ย <laughs> เออมาจากไอนี้
อันไหนมาจากอันไหนสุด
เออ
ๆอันนี้มาจากอะไร ไอ้นี้มาจากไอ้นี่ไอ้นี่มาจากไอ้นี่ไอ้นี่จากนี่นี่นี่แล้วก็ไอ้นี่ไอ้นี่นี่นี่
ไอ้ นี่ โอ้ย
พอ เช้ายังเนี่ย
ดึงดึง ดึงดึงยัง
มึนหัวละ ด้านหนึ่งด้วย
สุดยอดไปเลย
ตังก็ไต่เถาวัลย์ขึ้นมาได้นะ
อืม อืมฮึ
ตัดใบไม้ก็ได้ขึ้นไปตัด
อืมเออ
<laughs> ลมหายใจเข้าเลย ลมหายใจเขาเนี่ยแหละ <laughs> เออ
อืมเหม็นว่ะ
ตัง
อะไร เย่ เออสุดยอด
ตัดไปเยอะตัดไปรัวๆเลย
ล่วงโรย อืมหืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเสียงอะไร
เสียงอะไรอะ
เสียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
ได้ยินเสียงอะไรวะ เสียงเหมือน Slender Man อะ
อืมมาอยู่ข้างๆเดี๋ยวเราอยู่ด้วยกัน
แกอะไรมันเหมือนเสียงแบบคนแบบอื้อ
เฮ้ยได้ยินเหมือนกันเมื่อกี้ใช่ไหม
เออ
อือ นั่นไงมันอยู่ตรงนั้น
ไหน
นี่เขาหันหน้าทางนี้
โอ้โหชัดเจน
ที่ต้นไม้แต่อย่ามองหน้ามันนะเว้ย
ชัดเจน ตังกุตะตังกุตะ
เดี๋ยวนะเราต้องเพิ่มเสียงอะไรวะถึงจะสัตว์จะได้ยินเสียงชัดขึ้นอะ
โอ้ยได้ยินเลยอ่ะ
ฮอตนี้เปล่าวะ
<laughs> สุดยอด
ไม่แน่ใจนะ เออ ได้ยินเหมือนฮืออะไรอย่างงี้ไหม
เออมันเสียงแบบมันกดดันมากเลยอ่ะ
ได้ยินเหมือนกัน อืมไม่ชอบเลย นี่มาต้นนี้โอ้ยต้นนั้นเหรอ
อืม
เออเอานั้นแหละ
ที่ต้นนี้มีโกโก้
โกโก้มาเยอะแล้ว เดี๋ยวไปทำคุกกี้กัน
เด
มาต้นนี้หว่าตังต้นที่ใหญ่ที่สุดมา เราจะได้ต้นอ่อนมาสักที โอ้น่ากลัวว่ะ
อุ๊ย
ตัง
เอือ
ตังก็ตะตังก็ตะ
เอ๊ะเดี๋ยวยังไม่ตายยังไม่ตาย
ตังก็ตะ ตัง ขึ้นมาขึ้นมา
เอ้ยตี้
อืม
ลงมานี่ก่อนโอ้โหทาน
อืมฐานรุ่งเรือง เดี๋ยวมานี่ตังขึ้นมานี่
ทานเยอะ วัด
มาตรงนี้ก่อน
อึบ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  ไหน
มีเมลอน
ไหนตี้วะ
โอ้ยไม่มองไม่เห็นสักทีวะ
<laughs> ไหนอ๋อเห็นแล้ว
ไหนวะอยู่ไหน แล้วก็ไม่บอกแล้วอยู่ไหน
ก็อยู่ที่เดิมอ่ะ
อืม เห็นเมลอนปะเก็บ
เนี่ยเห็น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 
เมลอนนี่หายากมาก ถ้าเทียบกับภาคเก่าๆแล้วทางนี้หาง่ายกว่าเยอะ
เย็ด
ใช่ มันจะหาได้ในป่านี่แหละเนี่ยเจออีกแล้ว
นี่ก็มีเดี๋ยวเดินไปเก็บ
เก็บเลยเราไปปลูกกันต่อ ใช้มือทุบจะเร็วกว่านะ
จริงดิ
ใช้มือเปล่าทุบ
โอ้ยแตงโม
เราจะสร้างบ้านตรงนี้เลยหรือว่าเราจะไปหาบ้านใหม่อะ
แถวนี้ก็ได้ใกล้ๆ NPC
เนี่ยตังมาดูนี่ดิอยู่ไหนแล้วนี่
อยู่แถวนี้แหละ
อืมเดินไปไกลอีกแล้วแถวนี้อะไรวะเนี่ย
<laughs> เนี่ยเจอแล้ว
กลับมานี่แล้วมา แล้วมันเดินมาทางนี้ เนี่ยต้นนี้ใหญ่มากเลยนะ เนี่ย
แรก แบบหนึ่ง
โอ้ยแหลกเหมือนกัน
มันแหลกแบบดิจิตอล
frame rate frame rate ตก เนี่ยต้นนี้ เนี่ยที่เขากำลังไต่
เฮ้ยใหญ่ว่ะ
สูงจริง เออเอาไหม
เออเอา
เถาวัลย์ก็ดีอ่ะ
เถาวัลย์เนี่ยเป็นระเบียบมาก
เออเนี่ยพอขึ้นมาปุ๊บก็เลี้ยวซ้ายเลยก็ขึ้นมาถึงจุดสูงสุด
ว้าวสุดยอด
เนี่ยเราก็เดินอ้อมนิดหน่อยตังก็เอาใบไม้มาเร็ว อ๋อเขามีอยู่นิดหน่อย
ใบไม้
เอาใบไม้มาต่อไง เดี๋ยวนะ เอามาต่ออีกอันนึงเร็ว
หลบสิ
จบแล้ว เออเนี่ยเดินได้ละ
สุดยอด
โอ้ยแล้วก็ต่อขึ้นอีกตั้ง
ไหน
เดี๋ยวเขาตั้งไม้ก่อน นี่ ขึ้นมาถึงจุดสุดยอด โหโคตรสูงอ่ะ
โอ้โหโคตรแหลกอะ
สูงไป
โอ้โหในที่สุดเราก็เจอบ้านต้นไม้แล้ว
เรา ตังเราแคสนานแล้วนะเนี่ย
เออ
อืม แล้วก็ หาที่ทำเลยังไม่ได้ <laughs> หรือว่าได้แล้ววะ
นี่แหละตี้
ต้นนี้แหละเราค่อยขยายพันธุ์ไปถึงต้นข้างหน้าเห็นไหม
ทั้งสูงทั้งใหญ่ทั้งใหญ่
ทั้งใหญ่ทั้งสูง แล้วเราค่อยขยายแบบอาณาเขตของเราเนาะ
เย่
มีทั้งหมู่บ้าน NPC มีทั้งบ่อน้ำมีทั้งต้นไม้
อุดมสมบูรณ์มากเราก็จะแบบจะขยายบ้านต้นไม้นี้กัน
เยอะแยะ เนาะเนาะเนาะ
เราก็จะสร้างเป็นบ้านโอ้
โอเคนะ เราจะสร้างเป็นบ้าน
<laughs> ละเอียดดีนะ
เดี๋ยวอย่างแรกเลยเราควรจะสร้างบ้านตรงนี้ก่อน สร้างแบบ อนุโมทนาอนุโลม
เอาวอ
แล้วก็จะสร้างที่นอนกันตรงนี้ แล้วก็จะลาไปด้วยคลิปนี้
เย้
<laughs> เดี๋ยวเขาเอาของให้เอาเตียงให้
คลิปนี้ไม่มีอะไรมากบอกรักผัว
หาอย่างเดียวมาทำอะไรเนี่ยคลิปนี้
<laughs>
ระวังนอนนอนตกเตียงนะเด้อ โอ๊ยแหลกอะไรเนี่ย
โอ้โห
โอเคแล้วก็
เฮีย ที่นอนโคตร hardcore เลย ถ้าชีวิตจริงกูกลิ้งตกไปนานนี่
โอเครับรองว่าข้างบนไม่มี monster แน่นอนโอเค
โอเคสุดยอด
เม มคอมจะเต็มแล้วโอเคค่ะแล้ววันนี้เราก็ ลาไปด้วยตอนนี้เลย
ก็ค่อยติดตามกันใหม่ part หน้านะคะ
part หน้านะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด อะไร กด Subscribe กันด้วย
Subscribe Channel ของพวกเราด้วย เย้ บ๊ายบาย
เย้ บ๊ายบายจ้า